ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Crypto Bitcoin ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับไม่ต้องไปเชิญเพื่อนในการถอนเงินด้วยนะทำปุ๊บถอนได้เลยนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ สิ่งแรกเลยในการหาเหรียญ Crypto เนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋านะครับในการรับเหรียญ Crypto กันก่อนสำหรับกระเป๋าเนี่ยผมแนะนำเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับตรงนี้ที่ผมเปิดอยู่ใครยังไม่ได้สมัครไปสมัครกันได้ลิงก์สมัครนะครับหรือว่าวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋า Faucet ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมียอดเหรียญทั้งหมดก็ดังนี้เลยนะครับทุกเหรียญ Crypto ที่มีอยู่นะครับรวมเป็นมูลค่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสามแปด ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำวันเดียวอาทิตย์เดียวเดือนเดียวได้นะผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับทีละเล็กน้อยนะครับเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับก็เก็บสะสมไว้ในอนาคตนะครับพอราคามันสูงขึ้นเหรียญมันเริ่มมีมูลค่าเยอะขึ้นเนี่ยเราก็สามารถขายโอนเข้าธนาคารได้นะครับเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้ต่อนะครับก็เก็บออมไว้ได้นะครับผมต่อมานะครับในส่วนของช่องทางหรือว่าเว็บไซต์ในการทำเหรียญ Crypto เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า kiddyearn ดอท คอม นะครับก็เป็นในส่วนของระบบเวอร์ชันใหม่ซึ่งเคยรีวิวในส่วนของ kiddyearn ไปบ้างแหละนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัคร kiddyearn เลยนะครับก็สามารถกดลิงก์สมัครกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครของเว็บไซต์นี้ไว้ให้นะครับผมสามารถกดสมัครกันได้เลยนะครับวิธีการสมัครดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับเป็นคลิปวิธีการสมัครของ kiddyearn โดยตรงนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะเมนูทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้งานไม่เป็นนะครับว่าใช้งานอย่างไรทำอย่างไรเราสามารถเลือกใช้ผ่านตัว Google Chrome ได้ Google Chrome เนี่ยเราสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเราก็ลองไปสมัครทำดูได้บน Google Chrome นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับอย่าลืมยืนยันในส่วนของอีเมลที่เราใช้สมัครด้วยนะเมนูแรกแผงควบคุมแผงควบคุมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับหน้าหลักเลยนะครับก็จะมีในส่วนของคะแนนของเรานะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญ Crypto นะอันนี้เป็นคะแนนในเว็บที่เราจะเอาไว้แลกเป็นเหรียญ Crypto นั่นเองนะครับและก็พลังงานนะครับหรือว่าสายฟ้าตรงนี้เราก็จะได้รับในส่วนของตัวเว็บไซต์นั่นเองนะครับเราเล่นๆไปเดี๋ยวเราก็ได้รับเข้ามาเองนะจำนวนการเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับซึ่งการเชิญก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญก็สามารถถอนได้ถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถไปทำการเชิญต่อได้เลยต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการอ้างอิงนะครับหรือว่าการเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับอันเดียวกันนะเราสามารถทำการเชิญเพื่อนได้นะครับโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าระดับนะครับห้าระดับเนี่ยก็แบ่งตามนี้เลยนะครับผมระดับหนึ่งนะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่น สาม สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะครับอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแบ่งตามนี้นะก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับการประกวดผู้อ้างอิงนะครับอันนี้เราก็สามารถเข้ามาประกวดได้ก็คือการแข่งขันนะครับติดอันดับนะถ้าเราเชิญเพื่อนได้มากสุดเขาก็จะมีคะแนนรางวัลให้เรานั่นเองนะครับการประกวดนะครับลิงก์สั้นนะครับลิงก์สั้นก็คือการแก้ short link นะครับซึ่งการแก้ short link โฆษณาเนี่ยถ้าเราทำติดอันดับได้ก็จะมีของรางวัลให้เป็นคะแนนนะครับดังนี้เลยต่อมานะครับการถอนเงินนะครับก็ฝ่ายการเงินเนี่ยครับในส่วนของเมนูเงินฝากอันนี้ผมไม่สนับสนุนให้เราฝากเข้ามาใช้งานนะครับให้เราเนี่ยใช้งานฟรีแล้วก็ถอนเงินเข้ากระเป๋าของเราจะดีกว่านะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันก็จะมีเหรียญมีมนะครับเหรียญมีมเนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจเนาะ Baby Dot นะครับ Poly นะครับผมนี่ครับก็จะมีเหรียญมีมต่างๆนะครับที่มันมีมูลค่าที่ไม่สูงมากจะมี Bitcoin Litecoin แล้วก็เป็น Bitcoin กระเป๋าสตางค์นะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญอื่นๆนะครับเหรียญ Luna นะครับผมอันนี้เป็น Luna นะครับเหรียญลักนะเหรียญลักอ่ามี Litecoin นะครับที่อยู่ในส่วนของ FaucetPay แล้วก็เป็น Litecoin แบบโดยตรงนะครับแล้วก็จะเป็นกระเป๋าอื่นๆนะครับที่เป็นกระเป๋า Binance นะในพวกของเหรียญมีมนะแล้วก็สามารถเลือกถอนได้สำหรับ Binance นะครับถ้าใครไม่ถอน Binance ก็ได้นะเป็น FaucetPay ก็ได้นะครับผมก็จะเลือกเป็น Bitcoin นะ Bitcoin ขั้นต่ำเท่าไหร่ในการถอนเงินเลื่อนลงมานะครับตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดขั้นต่ำในการถอนนะครับมีกี่คะแนนก็สามารถถอนได้เลยนะครับแล้วกี่คะแนนจะได้รับเงินเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้คะแนนที่ผมมีเนี่ยก็ตามนี้เลยประมาณสามสิบแปดล้านเหรียญคะแนนนะครับก็จะได้รับ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดสามห้าแปด ซาโตชินะอันนี้เป็นหน่วยซาโตชิของ Bitcoin นะครับแล้วก็ใช้ตรงยอดนี้เนี่ยในการคำนวณเป็นเงินบาทได้ว่าเราจะได้เท่าไหร่โดยการคำนวณที่ Google เขียนคำว่าแปลงค่าในส่วนของ บี ที ซี นะครับเขียนลงไปเลยแปลงค่า บี ที ซี อ่าให้เราเขียนค้นหาแบบนี้เราก็วางยอดลงไปเป็นเงินบาทเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ บาทจุดหกหนึ่ง สตางค์นะครับอันนี้คือยอดการถอนเงินนะอ่าผมก็เลือกเป็น Bitcoin เรียบร้อยแล้วด้านล่างตรงนี้ผมใช้เป็น FaucetPay ในการรับเงินผมก็จะใส่อีเมลของ FaucetPay ลงไปกดติ๊กถูกกดถอนเงินได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้ในการถอนนะพอขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยก็กดตกลงแล้วก็เข้ามาเช็คในกระเป๋า FaucetPay ของเราได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายการเข้านะ เก้าสิบแปดจุดสามแปด นะครับตัวนี้ยังศูนย์ดอลลาร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง refresh ดูนะอ่าตัวนี้เพิ่มยอดมานะครับเห็นไหมนะครับ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับที่ถอนไปเมื่อกี้นะครับเข้ามานะครับแล้วก็นี่คือยอดที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับผมกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูการรับรายได้นะครับผมก็จะมีตรงนี้นะครับผมมีข้อเสนอและแบบสำรวจกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปทำได้นะในการรับคะแนนเพิ่มแล้วก็ยังมีในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีนะครับในส่วนของก๊อกน้ำนะแล้วก็กดเข้ามาแล้วเราก็รอสักครู่นะครับก๊อกน้ำเนี่ยมันจะมีการกดรับคะแนนฟรีโดยการเคลมเหรียญนะครับเคลมคะแนนนะเนี่ยครับแก้ captcha แล้วก็เรียงข้อความให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มาเรียงข้อความเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะนะครับแล้วเราก็กดเรียกร้องด้านล่างได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้กดตกลงนะครับแค่นี้เลยนะครับใช้เวลาเพียงแค่สามนาทีในครั้งถัดไป พอครบ สาม นาทีเนี่ยเราก็มากดต่อได้เลยนะครับ กดได้ไม่จำกัดนะ ไม่จำกัดครั้งต่อวันนะครับ แต่ใช้รอบในการกดเนี่ยสามนาทีนะครับ ต่อมาแบบไม่จำกัดนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับ แบบไม่จำกัด ศูนย์ นาที เราจะได้รับอยู่ที่ สี่หมื่น ไอ้ สี่แสนสามหมื่น คะแนนนะครับ อันนี้กดได้ไม่จำกัดนะ แล้วก็ไม่ต้องรอเวลา ศูนย์ นาที เรียงข้อความให้ถูกต้องแล้วเราก็กดได้เลยนะครับ กดเรียกร้องได้ปุ๊บนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องรอ พอขึ้นแบบนี้แล้วเราก็กดต่อได้เลยนะครับ ไม่ได้จำกัด ไม่ต้องรอเวลา แก้แคปชั่นแล้วก็ทำต่อได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสายเคลมเหรียญเนี่ยผมแนะนำเลยนะ เว็บไซต์นี้เนี่ยควรทำนะ ได้ง่ายแล้วก็ได้เร็วนะครับ ถอนเงินได้ทันทีแล้วก็ไม่ได้จำกัดการถอนด้วยนะครับ นี่เราก็กดเคลมรับคะแนนแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนกำแพงนะครับ กำแพง short link นะครับ อ่ะ กำแพง short link อันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ short link นะครับ แก้ลิงก์โฆษณานะครับผม อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง ต้องค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันเยอะมากนะครับผม มี เก้าสิบห้า ลิงก์นะครับ จะได้รับคะแนนเนี่ยกี่หน่วยเนี่ยเยอะมาก อันนี้คือคะแนนที่จะได้รับนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็กดเยี่ยมชม เยี่ยมชมตรงนี้ได้เลย เข้าไปแก้ลิงก์โฆษณาได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เมนูเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ช่องทางการทำคะแนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็ให้เราลองทำดูได้นะครับ ส่วนเมนูที่เหลือเนี่ยผมไม่แนะนำแล้วนะ เพราะว่ามันอาจจะเสียเงินได้นะครับ เพราะว่าผมเลยไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นการฝากเงินหรือว่าการลงโฆษณา อันนี้ผมไม่แนะนำ ผมก็จะแนะนำตามที่มันทำฟรีได้นะครับ ประมาณนี้ การใช้งานมีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆลองเข้ามาเล่นดูนะครับ เริ่มต้นใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ผมทำคะแนนไปแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถกดถอนเงินต่อได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเก็บยอดได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงหลักร้อยต่อวัน ไม่ถึงสามร้อยบาทต่อวัน เราก็สามารถเก็บสะสมเหรียญ Crypto ของเราได้ ถ้าเราเก็บยอดไปแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอาไปขายในช่วงสิ้นปีก็ได้นะ เหมือนกับการหยอดกระปุกทีละเล็กทีละน้อยต่อวันเนี่ยหยอดไปเลยนะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆได้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ kiddyearn กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ